หลังพรีเมียร์ลีกคลายมาตรการล็อกดาวน์เปิดให้แฟนบอลเข้ามาชมเกมเต็มความจุของสนาม เป็นครั้งแรกนับตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันยี่สิบ กลิ่นอายบรรยากาศเดิมๆก็กลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้งครับ โดยเกมลีกช่วงสุดสัปดาห์เมื่อวันเสาร์วิลล่าพาร์คคือหนึ่งในสังเวียนที่ได้กลับมาเปิดทำการต้อนรับแฟนบอลราว สี่หมื่น คน แมตช์วันนั้นแอสตันวิลล่าเปิดบ้านรับการมาเยือนของนิวคาสเซิลด้วยความที่แพ้วัตฟอร์ดมาในเกมนัดเปิดฤดูกาลเหล่าสิงห์ผยองจึงหมายมั่นปั้นมือเต็มที่ว่าวันนี้ต้องคว้าสามแต้มแรกต่อหน้าแฟนๆเดอะไลออนให้จงได้ และแล้วตลอด เก้าสิบ นาทีพวกเขาก็ไม่ทำให้ผิดหวัง ลูกทีมดีนสมิธเอาชนะเดอะแม็กพายไป สอง ประตูต่อศูนย์โดยหนึ่งในนั้นคือประตูจักรยานอากาศสุดสวยของแดนนี่อิงส์ดาวยิงตัวใหม่แหละครับ แน่นอนสำหรับกองเชียร์เจ้าถิ่นพวกเขาแฮปปี้กันทั่วหน้า การกลับมาเชียร์ทีมรักติดขอบสนาม พร้อมประเดิม สาม แต้มแรกของฤดูกาลนี้ทำเอาวิลล่าพาร์คคึกคักสุดๆ โดยหลังจบเกมก็เป็นธรรมเนียมปฏิบัติที่นักเตะเจ้าบ้านจะพากันเดินขอบคุณแฟนบอลบนสแตนด์ตรงนี้ล่ะที่เกิดเหตุการณ์ชวนอมยิ้มและกลายเป็นไวรัลในเวลาต่อมา ใช่ครับจังหวะหนึ่งระหว่างที่ไทรอนมิงส์ปราการหลังกัปตันทีมผู้รับปลอกแขนต่อจากแจ็คกิลิชกำลังเดินทักทายจับไม้จับมือสาวกสิงห์ผยองตามปกติ ไม่รู้แฟนวิลล่ารุ่นจิ๋วคนนี้โผล่มาจากไหนจู่ๆเจ้าหนูนี่ตรงปรี่เข้าไปหามิงส์ ภาพต่อเนื่องเหมือนว่าหนุ่มน้อยยูนิฟอร์มเต็มยศจะพูดอะไรบางอย่างกับนักเตะขวัญใจของเขาแอคชั่นต่อมามิงส์ก็จัดการถอดปลอกแขนกัปตันก่อนจะยื่นให้เด็กน้อยไปตามระเบียบ ถึงตรงนี้ไม่บอกก็พอจะเดาออกว่าน้องมันลงทุนวิ่งหน้าตั้ง เพื่อเข้ามาขอปลอกแขนจากไทรอนกลับไปเป็นความทรงจำส่วนมิงส์เจอสีหน้าแววตาแบบนี้เข้าไปเป็นใครจะปฏิเสธลงล่ะ ถ้าสังเกตในภาพเจ้าตัวยื่นให้แบบไม่ลังเลเลย สุดท้ายเด็กก็คือเด็กแหละครับ หลังได้สิ่งที่ต้องการแล้ว เจ้าหนูวิลล่าบอยก็รีบวิ่งกลับสแตนด้วยใบหน้าเปื้อนยิ้ม พร้อมในมือกำปลอกแขนไปอวดเพื่อนๆด้วยความตื่นเต้น ฝั่งไทรอนมิงส์ไม่กี่ชั่วโมงต่อมาเจ้าตัวจัดการโพสต์เรื่องราวสุดประทับใจ พร้อมแคปชั่นว่าเกมนี้หมดเกลี้ยงทั้งเสื้อแข่งทั้งปลอกแขน แต่ยังไงก็ถือว่าคุ้มค่าอยู่นะ ไม่นานภาพระหว่างเขากับแฟนบอลวิลล่าตัวจิ๋วก็กลายเป็นไวรัลอย่างรวดเร็ว บางคนเข้ามาคอมเมนต์ทำนองว่าเห็นหน้าน้องมันและมีความสุขจริงๆ บางก็เข้ามาปลอบมิงส์ว่าถึงแม้เสื้อกับปลอกแขนนายจะหายไป แต่ไม่ต้องห่วงหรอก เพราะความทรงจำจะยังคงอยู่เสมอ ถึงตรงนี้ดูหน่วยก้านท่าทางเจ้าหนูนี่นี่ไม่ธรรมดาครับ ใครจะรู้หากอนาคตน้องมันก้าวขึ้นเป็นนักเตะแอสตันวิลล่า เกิดหนุ่มน้อยคนนี้เติบโตแล้วยิ่งใหญ่ไปไกลถึงกัปตันสิงห์ผยอง ถึงวันนั้นความทรงจำระหว่างเขากับไทรอนมิงส์อาจกลายเป็นอีกหนึ่ง story สุดคลาสสิกของวงการลูกหนังก็เป็นได้